โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับอยู่กันใน WarZ เหมือนเช่นเคย ซึ่งตอนนี้นะครับเราอยู่กันใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ Toy Story สี่ ซีซั่นสี่ นะครับทุกคน ก็กลับมาที่เซิร์ฟนี้อีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราทำคลิปเซิร์ฟนี้ไปก็หลายคลิปนะครับ ตั้งแต่ปีที่แล้ว <laughs> พอพอพูดถึงคำว่าปีที่แล้วเนี่ยเหมือนจะนานนะ ก็ทำไปปีที่แล้วเออลืมก็ทุกคนนะครับ ก็คลิปนี้แค่บอกว่าสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ยังดูช่องผมอยู่ ยังกดไลค์กดติดตามคอยนั่งคอมเมนต์ชมคอมเมนต์ด่าเอออย่างนั้นก็คนที่ด่าก็คือหนึ่งคอมเมนต์นะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับก็ใครที่แบบพูดดีกับผมนะใครที่แบบพูดดีๆเออพูดดีๆดีกว่าขอให้แบบว่ามีความสุขครับผมร่างกายแข็งแรงแล้วก็ขอให้พ่อแม่ถูกหวยแล้วก็เอาตังค์มาเติม wallet เติมเกมนะจ้าทุกติดเหล่าติดเกมนะเออเอาแบบเอาให้เต็มที่ปีนี้นะครับนะคนก็ขอบคุณมากครับที่ยังดูช่องผมอยู่นะครับทุกคนโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะมาลุยกันเซิร์ฟนี้ต่อ ซึ่งวันนี้ผมก็ไม่อยากพูดอะไรแล้วครับเซิร์ฟนี้คนน่าจะรู้หลายอย่างแล้วครับว่าเซิร์ฟนี้มีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าผมทำรีวิวเต็มๆไปหลายคลิปแล้วเพราะคลิปนี้เลยแบบว่าอยากจะแบบลุยอย่างเดียวเน้นลุยเลยครับเพราะว่างั้นคือวันนี้ผมจะมารีวิวโปรโมชั่นใหม่นะครับก็คือจะเป็นประมาณนี้นะครับหน้าตาโปรโมชั่นใหม่ทุกคนดูเอาแล้วกันสำหรับเซิร์ฟนี้ให้แค่ไม่กี่คำเลยครับก็คือเซิร์ฟที่แบบว่าคนสองร้อยบวกร้อย สองร้อยบวกแล้วก็ไฟล์แค่ หนึ่งจุดเก้า จิกพร้อมกับทุกอย่างหน้าปักหมุดนะครับทุกคนนี่ใครไม่เข้าใจอะไรก็กดเข้าไปในเว็บนี่ฮะลิงก์รวมทุกอย่างแหละหาเรื่องเลยครับว่าอยากจะรู้อะไรไปหาอ่านในเว็บเลยนะครับมันแปะไว้ทุกอย่างหมดจริงๆเนี่ยเมื่อกี้ผมก็เพิ่งไปซื้อยามาหลังจากที่แบบว่าปีที่แล้วเนี่ยผมไม่มียาเล่นเพราะว่า <laughs> กูลืมซื้อยาบอกเลยว่าคลิปนี้ผมไม่ลืมนะผมซื้อยาล่อไป สองพัน ดี เอ็กซ์ นะครับก็นี่เพิ่งไปซื้อมาเลยนะฮะโอเคพอแล้ววันนี้เราก็จะไปลุยกันต่อครับกับเซิร์ฟยอดนิยมก็คือเซิร์ฟโนตัว สองพัน ซึ่งผมไปอ่านคอมเมนต์มานะครับผมก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่เมนต์มามากนะบอกว่าตัวละครที่ดีสุดอะไม่ใช่ตัวละครพันห้าเว้ยครับบอกว่าเป็นตัวละครนี้ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจริงแท้แน่นอนแค่ไหนนะครับแต่เขาบอกว่าตัวละครเนี้ยดีกว่าตัวละครพันห้าที่ผมเล่นในคลิปนั้นเว้ยเพราะแล้วคือคลิปเนี้ยผมก็จะเล่นเซิร์ฟเดิมเพราะว่าเซิร์ฟนั้นคนเล่นเยอะเว้ยเซิร์ฟโนตัว สองพัน คนมาเล่นเยอะผมก็เลยคิดว่าพันห้ามันดีสุดแต่จริงๆคนดูบอกว่าตัวนี้มันดีสุดผมก็ไม่รู้จริงหรือเปล่านะแต่ก็อย่างที่บอกไปคือผมเชื่อคนดูเพราะผมรักคนดูครับพอแล้วคือไปเอาตัวละครนี้ไปลุยเลยแล้วกันนะฮะเอาไปเอามามันแบบเสียวหลังไหมเออพวกเองเสียวหลังมาพูดแบบรักคนดูนะคือแบบเหมือนกูเป็นกระเทยอ่ะเหมือนกูเป็นเกย์อ่ะแบบพร้อมเสียบตูดอะอะไรเงี้ยทุกคนนะก็จริงไม่ใช่นะผมไม่ได้เป็นกระเทยเป็นผมเป็นเกย์นะครับเออ หยอกหยอกหยอกปะปีใหม่ทั้งทีก็หายไปเป็นปีนะเออตั้งแต่ปีที่แล้วอ่ะเออคือเอ้าเอ้าหลุดเฉยเลยเฮ้ยมันมีคนเข้าไอดีผมซ้อนว่ะอะไรวะเฮ้ยเอาเฮ้ยปะวะเมื่อกี้มันคือแบบว่ามันเขียนว่าไอดีล็อกเก็ตล็อกล็อกล็อกอินล็อกอินอยู่ก็คือเหมือนเมื่อกี้มีคนเข้าไอดีผมซ้อนนะครับชิบหายละใครเนี่ยแอดมินมะเนี่ยอ่าเหลี่ยมนางงามไส้เอาเฮ้ยโอ้ทุกคนแป๊บนึงนะโอ้โหกูกำลังพูดเลยว่าปีใหม่ทั้งทีจะปรับปรุงตัวเองคือแบบจะเล่นอย่างจริงจัง gaming อะครับคือกูกำลังจะจริงจังเลยกูหลุดซะแล้วนะครับไม่เอานะแอดมินอย่ามาเข้าตอนนี้นะฮัลโหลเฮ้ยเวลาผมทำคลิปแอดมินทำไมต้องแกล้งด้วยวะเออ <laughs> ยอกยอกยอกหรือว่าผมแจกของคนดูเยอะไปฮะเฮ้ยเออเดี๋ยวปีใหม่ทั้งทีก็เดี๋ยวผมเล่นสักเล่นสักแป๊บนึงเดี๋ยวผมหาเอาของไปแจกท่านผู้ชมหน่อยละกันนะครับแจกคนในเซิร์ฟหน่อยละกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเล่นก่อนถ้าไม่ลืมเดี๋ยวแจกให้ท้ายคลิปนะครับ ปะขอย้อนรอยวันๆหน่อยครับไม่เล่น ก็ตั้งแต่หยุดยาวปีใหม่ประมาณอาทิตย์กว่าเกือบสองอาทิตย์นะครับผมก็ไม่เล่นเลยเพราะว่าหายปีใหม่ไปนะครับ เดี๋ยวขอทำการเตรียมตัวลุยก่อน ก็ตอนนี้ผมจะเล่นเซตเป็นห้าสิบก่อนแล้วกันนะครับเพราะห้าสิบมันก็ถึง เก้าสิบเก้าจุดแปด เหมือนกันนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันเป็นแปดเท่าไหร่ไงแปด แปดห้าหรือแปดสี่หรือแปดสามไม่รู้มันต่างกับพวกเซตเหลืองกับเซตอันนี้เท่าไหร่เนี่ยไม่รู้มันต่างกับเหลืองกับซับเท่าไหร่เพราะว่าถ้าเซตที่มัน เก้าสิบเก้าจุดแปด ขึ้นไปเนี่ยถือว่าใช้ได้นะเพราะว่าทุกเซตเนี่ยที่โหดเนี่ยมันก็ เก้าสิบเก้าจุดแปด เท่ากันครับแต่เราไม่รู้ว่ามันเป็นแปดห้า แปดหก แปดเจ็ดหรือแปดแปดแต่ผมคิดว่าห้าร้อยเนี่ยน่าจะดีสุดก็คือจุดแปดเก้าคิดว่าได้เป็นอย่างนั้นนะครับนี่เซตนี้นะฮะโอเคอะไรอะเมื่อรับ วี เอ็น ที เมื่อเติมครบห้าร้อยบาท ก็คือตัวห้าร้อย มาทุกคนเสียงปืนดังมากเลยแต่เซตเซตที่ผมใช้อยู่นี่มันใหญ่เนาะมันดูแบบ เลอะเทอะเนาะแบบไม่ใช่เลอะเทอะแบบว่ามันดูแบบลุงลังเออพูดว่าลุงลังดีกว่านะครับทุกคนมาจังหวะนี้ครับ เล่นเป็น วี เอส เอส ละกันแล้วเสียงปืนมันดังมากเลยอะคือแบบ ยิงกันตายบ้างหรือเปล่าถามจริง <laughs> เสียงปืนไม่ไม่พักเลยพวกแบบว่ายิงไม่พักกันเลยอะครับทุกคน ส่วนกระเป๋าที่เซิร์ฟนี้จริงๆไม่ต้องใส่ก็ได้ป่ะผมไม่รู้ว่าต้องใส่หรือเปล่าแล้วก็ ไม่ต้องใส่แล้วกันนะครับไปถือว่าแบบ ชิวๆไปเลยนะครับแค่นี้แบบเซ็ตผ้าคลุมก็ใหญ่คุมคุมคุมแล้วเนี่ยแค่นี้มันก็คุมแล้วเนี่ยฮัลโหล แล้วก็ปรับเป้าแป๊บนึงนะให้มันเล็กๆหน่อยครับจะได้แบบโฟกัสที่หัวง่ายๆนะโฟกัสที่หัว โฟกัสที่หัวอ่าเอาเป็น ตึกฟอสตี้แล้วกันนะครับทุกคนมา ลุยจ้า เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยนะ เออ ผมกำลังจะพูดว่าอะไรวะ รู้สึกว่าปกติเซต Devil มาดีกันเกิดเลยวันนี้รู้สึกว่าเซต Devil ใช่ไหมวะผมเล่นหลายเซตผมก็ลืมเหมือนกันนะ เซต Devil เนี่ย Devil จริงด้วยเฮีย Devil มันเล่นกับปืนอะไรอะฮัลโหลใช่ปะ Devil ป่ะเนี่ยครับทุกคนเซต Devil ปกติมันจะมีคนเล่นในเซิร์ฟเนี่ยเห็นเห็นชื่อขึ้นอยู่แต่ไม่รู้ยิงกันตรงไหนนะครับ Devil จริงปะเนี่ยฮัลโหล Devil อีกแล้วเหรอเอาดิ Devil โอ้โหวัดเลยครับผมก็ยิงเข้าไปแค่ แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่รู้เขาปั๊มยาหรือเปล่านะครับผมวัดไปเลยเพราะว่าเราแค่ห้าสิบไงทุกคนโอเคชิวๆไปก่อนไม่ต้องรีบนะครับ Devil คลิปนี้น่าจะได้ควักอยู่แหละนะครับแต่ขอไปธรรมดาไปก่อนธรรมดาไปก่อน warm ๆก่อนนะครับทุกคนโอเค ถือว่าเป็นการเอาเซตเซตใหม่มาเฉิดฉายเอ้าเกิดที่เดิมไอชิบหาย นะครับ เซต Devil เออพอพูดถึง Devil ก็เมื่อกี้เห็นผมตกใจมาเล่นปืน Devil กับเซตอะไรวะเมื่อกี้เซตสีดำๆเออหรือเป็นตัวละครมันว่าเออทุกคนอาจจะเป็นตัวละครมันก็ได้ปะนะครับ ไหนดูเซต Devil ดิในคลังผมมีไหมเนี่ยอ้าวชิปหายทุกคนในคลังผมไม่มี Devil โอ้ ต้อง craft สินะคลิปนี้ผมต้อง craft Devil สินะทุกคนใช่ไหมกูต้อง craft มาดิไม่มีปัญหา craft ได้ทุกคนผม craft ได้โน เอาเป็นนะฮะทุกคนแล้วครับ Devil มาพร้อมแล้วแต่เรายังไม่เล่นครับผมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเออโอ้ตกใจนึกว่าแอดมินลืมให้ Devil ผมน่าจะแบบรีทิ้งไปนะครับแล้วก็เออเอาเหรียญมาให้ครับใหม่โอเคต่อไปผมจะไล่เรียงเซตเลยนะครับขอลองเป็นเซตอ่าเก้าสิบแล้วกันแต่ตรงคือเซตผมก็จุกหนีได้แต่ผมเมื่อกี้ผมไม่จุกไงผมยืนวัดนะครับมาลองหัดเล่นจุกๆเอาแบบจริงจังจริงจังหน่อยนะครับเดี๋ยวคนดูได้ ปีที่แล้วนี่คนพูดความจริงเยอะมากเลยคือด่าไอ้กากยิวเออก็รู้อยู่มึงพูดความจริงทำไมวะ <laughs> หยอกหยอกหยอกก็เอออย่าด่ากูแรงมากเพลาๆลงหน่อยเออเข้าใจป่ะพอดีช่วงนี้พี่แบบพี่ไม่ออฟกอดออฟเยียเหมือนแต่ก่อนแล้วไงคือแบบเออไม่ใช่ออฟกอดออฟเยียกูไม่ถนัดแนวพวกนี้กูเก่งแนวกอเหล็กเข้าใจป่ะเออเดี๋ยวก็ อืมจริงว่ะคือแบบแนวของแรงผมไม่สู้เออเข้าใจป่ะพูดแล้วหาว่าหาว่าโม้อีกหาว่าอ้างอีกก็เออก็ใช่กูอ้างอะไร <laughs> พูดทำไมเหมือนจะแก้ตัวดีนะสุดท้ายก็เฮี้ยเหมือนเดิมนะครับแต่บอกเลยว่าใครข้องใจอ่ะ เอส เอฟ หนึ่งหนึ่งกูได้ไอสัตว์นะข้องใจหนึ่งหนึ่ง เอส เอฟ กูได้ เอาละอายุมึงไปเลยละไอสัตว์เล่น WarZ มึงท้าย เอฟ มึงบ้าปะเนี่ยไอชายไอชายเฮ้ยโอ้ ไปเขาดูผมพูดเล่นนะผมผมพูดเล่นอย่าอย่าอย่าท้าตีท้าต่อยผมเลยผมผมไม่สู้คนครับผมเป็นคนดี ไปฮะโอ้ทับบีเคเลยตอนนี้ทับบีเคด่วนเลย โอ้ทับบีเคด่วนเลยนะครับแล้วคอมกูก็มีสามภาษามันแบบเลยแบบยุ่งยากนะครับมีสามภาษานะ ปกติมันจะลงมีแค่ภาษาไทยภาษาอังกฤษของผมไปตั้งเป็นภาษาหายไม่รู้อิตาเลียอะไรไม่รู้มานะครับมันแก้ออกมาได้ด้วยครับต้องลงวิดีโอใหม่ซึ่งกูขี้เกียจลงรอคอมกูจะพังก่อนค่อยลงใหม่ทีเดียวนะครับแม่ง สังเกตว่าผมจะเปลี่ยนภาษาเป็นสามภาษานะครับมีไทยอังกฤษแล้วก็ภาษาเฮียไม่รู้ภาษามังกะลูมังกะลีเลยนะครับไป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 มา สเต็ปไหนเนี่ยคนนี้ ซาบอต แตกหนึ่ง เฮ้ยเฮียดูของแรงยิง ผมไม่รู้ว่าอะไรน่าจะเป็นซาบอทเอ้ยไม่ใช่ซาบอทน่าจะเป็น Devil ป่ะครับ มา ต้องเบาเสียงปืนเสียงปืนแต่เบาเดี๋ยวเพราะว่าทุกคนเข้าใจนะว่าเพราะเสียงปืนอ่ะมันดังนะมันยิงหลายๆคนมันดังนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเพิ่มเสียงให้นิดนึงแล้วกันนะเพื่ออรรถรสในการฟังของท่านผู้ชมนะฮะเพราะว่าอย่างที่บอกไปดูคลิปว่าคนดูได้ยินเบาแต่ผมได้ยินดังมากโอเค อันนี้คือหูแทบแตกกันนะแต่คนดูจะยิงแบบว่ากำลังดีแต่ผมบอกเลยว่าผมหูแตก เอาวะ Devil ชน Devil ชนกันไป ผมไม่เกี่ยวอุ้ยอุ้ย อุ้ย โอ้ตัวละครช่องกูด้วยซาวดะสึนะโยชิ กู Devil มันเกินเซิร์ฟเลยเฮ้ยพวกมึงก็ขยันฟาร์มเกินทุกคนดูดิ ฟาร์มบอสทองกันไหมเนี่ยฮัลโหล เออรู้สึกว่าก่อนก่อนจะปีใหม่ผมไปแจกบอสทองมาใช่ป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะที่บอสทองมา drop เหรียญที่สิบกว่าเหรียญนะทุกคนจำได้ไหมสิบยี่สิบเหรียญละ เอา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  Devil หนึ่งแพ้เซตนี้เลยอะฮัลโหลยังไง เอาว่ะเซตเรานี่แค่เก้าสิบนี่ก็ไร้กาดเหมือนกันนะเนี่ย เอา Devil เอา Devil ก่อน Devil ก่อน Devil ก่อนมึงจะยิงกูทำไมเล่าเฮ้ย คนจะช่วยอ่ะ อ๋อมันก็โอ้โหคือแบบ อ๋อคือที่เขาเน้น craft หลักๆก็คือจะ craft เป็นปืนมาก่อนใช่ไหมปืน Devil นะครับส่วนเสื้อผ้านี่คือเซตไหนก็ถึงพอๆกันใช่ปะเออดีดีอุ้ยอุ้ย Devil โอ้โหโอ้โห ไปไหนก็เจอไปไหนก็เจอว่ะ Devil นะ โอ้โห ตายซะมึงก็ตายซะอยู่คนเดียวก็ตายซะ โอ้ยยิงไม่โดนยิงไม่โดน นี่กูหัวมึงถึงไม่ได้เนี่ยทุกคน คือบอกแล้วผมมันต้องมายาเพราะว่าผมพอเซตผมมันมันโกงกว่าแล้วตัวตัวละครผมผมน่าจะโกงกว่าด้วยนะครับ คือมาโดนตีซะเอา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  ว่าที่ขึ้นไปโดนตีนี่ไม่น่าใช่มันนะครับน่าเป็นผมมากกว่านี่ตามด้วยดูดิมันติดไม่ปล่อยจริงคนนี้นะฮะเอามึงสุดจริงว่ะเซ็ตมึงเซ็ตเหลืองเนี่ยสังเกตว่าผมนี่มันผมไม่ปั๊มยาเลยนะครับเพราะว่าของผมโกงของผมโกงกว่ามันเยอะนะครับ อ่ะเอาเลยปาดหัวผมนะครับอ่ะ อย่าไปต้องปั๊มด้วยเอาเอาดิ มันก็ยัง ดันยังดันทนยังทนอยู่นะครับ ไกลละไกลแตกแล้วมันมันใกล้แตกแล้วทุกคนอีกนิดเดียวนิดเดียวนี่ไงเรียบร้อย เฮ้ยดูดิปืน Devil เซตเดียวผมโอ้โหคือมันเกลื่อนกราดขนาดนั้นเลยเหรอวะเซต Devil กูเนี่ยเดี๋ยวโอ้โห คือหรือว่าหรือว่าปีใหม่นี้ไอ้มีเขาแจกบอสเยอะๆวะทุกคนจริงเออ ครั้งที่แล้ว Devil ไม่ไม่เกลื่อนขนาดนี้นะครับอันนี้คือแบบผมยังตกใจเลยว่าเออมึงเล่นเซตอะไรไม่รู้แต่ปืนมึงสีคุ้นๆสีเหมือน Devil ผมคิดว่าผมตาฝาดสรุปคือจริงครับ แม่งเล่นปืน Devil เกือบทั้งเซิร์ฟแถมเป็นเซตธรรมดา ที่ไม่ใช่เซต Devil อย่างว่าทุกคนน่าจะไปหาซื้อปืนกันมาแล้วก็ไป craft ปืนก่อนนะ เอาไงวัดป่ะล่ะวัดเป้าวัดเป้าวัดเป้าเอาตกตกไม่ต้องวัดแล้วมาแม็กหมดทุกคนโอ้โหยิงเพลินจนแม็กหมดนะฮะอันนี้คือแบบว่ายังไม่เล่น Devil ทุกคนเพราะงั้นแล้วคือเดี๋ยวผมไปเล่น Devil หน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวขอดูดีว่ามันมีเซตใหม่ไหมให้ craft ปะวะ เออ ผมงงจัง โหดสุดก็ยังเป็น Devil เหมือนเดิมนี่ใช่ป่ะเออ นะครับไม่ไม่มีเซตไหนโหด Devil มานะครับแต่มีปืนเนี้ย ใช้หนึ่งพัน น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งปืนนี้เล่นได้ป่ะวะทุกคนเออแล้วก็ปืนนี้อีกอันหนึ่งเออเออเออ มันมีปืนใหม่มาป่ะปืนนี้ป่ะ เออส่วนสองอันนี้น่าจะง่ายกว่าแต่อันเนี้ย อันเนี้ยน่าจะโหดสุดทุกคนแล้วผมไป craft ปืนนี้ไม่ดีกว่ามันคือปืนโอ้ เรียกว่าปืนอะไรดีอะ เอ็ม เค พันป่ะ เอ็ม เค เอ็ม เค Samurai นะครับโคตรพ่อโคตรแม่โหดป่ะน่าจะใช่เพราะมันใช้พันเหรียญนะครับทุกคนมาลองลองมา craft ดิทุกคน ลองเอา เอ็ม เค Samurai เอาให้แบบตื่นตาตื่นใจสักหน่อยแล้วกันนะครับขอแบบความบันเทิงสักหน่อยทุกคนมาเพิ่งสังเกตเห็นเออ นะครับ เรียบร้อยหมับเขาให้นะครับเดี๋ยวขอทุกคนเรามาเทียบเคียง damage นะครับว่า เอ็ม เค Samurai กับ เอ็ม เค อ่ากับ คิว อาร์ บี Devil เนี่ย damage ต่างกันเท่าไหร่นะครับ Devil นี่ damage เอาไปเลยกินเต็มคือ สามหมื่นเก้าเอ้ยสามแสนเก้านะครับดู Samurai นะฮะทุกคน ห้าแสน โอ้โหสามแสนเก้ากับห้าแสนมายึดแหม บอกเลยยิงกันใต้ในพันพื้นนี่มาทุกคนมันถึงเวลาแล้วครับในเมื่อพวกมึงแบบโกงเกินไปแล้วพวกมึงแบบเออปีใหม่นี่ไม่รู้ว่าขยันฟาร์มกันหรือแบบไปหาซื้อแบบ ได้เงินจากพ่อจากแม่มาเติมมันหรือยังไงไม่รู้นะ Devil เต็มเซิร์ฟเลยนะฮะปืนวงเล็บมีแค่ปืนนะฮะส่วนมากมีแค่ปืน พอแล้วคือผมเลยเอาแบบว่า Devil ไปลุยซะหน่อยหนึ่งแล้วกันนะครับทุกคนก็ เดี๋ยวก่อนปิดคลิปค่อยลองเอา Samurai ไปเล่นนะครับแต่ผมไม่อยากเอาไปเล่นนานเดี๋ยวคนด่าดราม่าอีกเฮ้ยพี่เอาปืนโกงมายิงเด็กมันแตกอะไรเงี้ยเออก็แต่พอยิงให้พอได้เห็นความแรงแล้วกันนะครับผมจะไปยิงพวกเซตเหลืองๆแล้วกันนะครับพอแล้วคือ Devil อย่ามาขวางกระสุนผมแล้วกันนะครับถ้าผมตายผมก็จะบอกว่าขอโทษด้วยแล้วกันนะครับถ้าผมเอาปืน Samurai ยิงตายแต่ถ้าผมเอา Devil เหมือนกันยิงตายเนี่ยโทษผมไม่ได้นะครับเพราะว่าคนในเซิร์ฟของเล่น Devil เหมือนกันนะฮะมา ขอเอาเป็น Devil แบบ soft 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 เซิร์ฟก่อนนะครับ soft เซิร์ฟก่อน แล้วก็กระเป๋ามันต้องเป็นกระเป๋าสุดดีวะเออ ไม่มีกระเป๋าซาบอทนะครับไปเลยดีกว่าถ้างั้น อยู่ตรงนี้ไม่ดีครับทุกคน กลางวงล้อมเราอยู่บนๆดีกว่า โดนลุมโดนลุม เอาย่อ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 ชื่ออะไรชื่ออะไรเดี๋ยวเตี้ยเตี้ยเตี้ยเออขอมีคู่หูหน่อย เออตอนอย่างงานไอ้นมมาเด้มีคู่หูแล้วกู มึงเลยเมื่อกี้เมื่อกี้มึงมึงคู่แค้นเดียวกูเลยเมื่อกี้ โดนซะโดนซะโดนซะโดนเอาไม่กลับไม่ออกไม่หนีไม่หนีเอา เอาจมูกดมกลิ่นไม่ได้โทษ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  หลงหลงหลง โอ้โห โอ้โห เกือบตายครับเมื่อกี้ รอรอซื้อก่อนอุ้ยน้ำวิ่งน้ำวิ่งจำเป็นว่ะเอามาน้ำวิ่งจำเป็นขอ ซื้อน้ำวิ่งแป๊บนึงอย่าเพิ่งมานะ <laughs> ตึกฝั่งนู้นเขาเรียกอะไรกันอะ ไปไปไปเพื่อนบวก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  แวะซื้อน้ำวิ่งเมื่อกี้แป๊บเดียว แตกหนึ่ง ผมได้ปืนปะสวยดิได้ปืนครับซาบอท ไม่เซตนี้มันห้าวมันล่าผมทุกคนเซตเขียวเนี่ย ห้าวจริงใจเองได้วะ ใจเองมันได้วะฮัลโหล แบบตรงข้างล่างเดี๋ยวเราไปหาตัวเป้งๆพอๆเราดีกว่าทุกคนนะครับ เดี๋ยวขอไม่ไม่คุ้มศักดิ์ศรีในการเล่นนะครับอะไรคือไม่คุ้มศักดิ์ศรีวะไม่คุ้มมูลค่าในการเล่นของเซตเรานี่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  นี่นี่ เฮ้ย Devil หายจากที่ผมมาไหนเต็มเลยอะมาแล้วมาครับเมื่อกี้จะมาแล้วครับแอบก่อนแอบก่อนแอบก่อน แอบมองก่อนนะฮะทุกคนมาแล้วครับ ปีแม่งทีขอฟอร์มเข้มๆหน่อยวะกาแฟเออของหน่อยเหอะมา พอตัวนะพอตัวนะพอตัวนะเจ็บพอตัวนะเราอะ ยิงดักนะ สองหนึ่งสองหนึ่งเออเข้าใจอารมณ์กูบ้างเวลารุมเป็นยังไง โอ้โอ้ my god เฮ้ยสัปดาห์เจ็บสัปดาห์เจ็บ เอาหนึ่งเอาเอาสองหนึ่งหนึ่งเอาสองหนึ่งเอา ยิงก็เรียบร้อยดิสัปดาห์ Devil แตกให้พวกผม เอา Devil แตกสองเอา เอา อันนี้ทุกคนดูนะครับว่าแต่ที่บอกไปครับ Devil เท่ากันผมไม่ไม่ไม่คืนของให้นะเพราะว่ามันเป็นการยิงได้โดยฝีมือผมเองนะฮะแล้วขอบคุณเพื่อนผมเดี๋ยวผมให้ของของเพื่อนผมก่อน อ้าวไอ้คิดมาตัวเปล่าได้ของเคเลยเอาบอกเลยว่ามึงไม่รอดหรอกมึงไม่รอดหรอกแค่นั้นแหละบอกเลยมึงไม่รอดมึงไม่รอด เว้ย มานี่มานี่เพื่อนมานี่เอาเอาของให้เพื่อนดีกว่าเพราะว่าเมื่อกี้เพื่อนก็ช่วยยิงนะครับ มามาผมเอาของให้เพื่อนดีกว่าเพราะว่าเพื่อนช่วยยิงผมนะครับช่วยผมยิงเออช่วยยิงผมนะครับเอาไปเพื่อนเออผิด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  แต่เมื่อกี้เก็บปืนในวิ่งไม่ทันผมลืมไปนะว่ามันเกิดที่เดิมนะฮะก็ดีฮะทุกคน โอเคเพื่อนได้หัวแล้วใช่ไหมโอเคครบนะสุดยอดเพื่อนนะ เล่นกับพี่นี่อิ่มอยู่แล้วน้องไม่มีคำว่าแตก เพื่อนบอกเมื่อกี้ยังแตกอยู่เลยนะครับทุกคนได้เวลาครับผม เอ็ม เค Samurai เอ้ากูครับทำพลือนี่ กูมีอยู่แล้วนี่โอ้ยตายไม่ตายเงานี่กูนะทุกคนไปครับ เอ็ม เค Samurai damage ห้าแสนแรงมวกนะฮะทุกคนมาดูกันว่าคนในเซิร์ฟจะมีปฏิกิริยายังไงครับผมเมื่อเจอ เอ็ม เค ห้าแสนของเรานะครับทุกคน อ่าไปแค่ สามร้อยสามร้อยแม็กก็พอจริงๆผมเอามายิงแค่อันนี้คือว่ายิงปิดท้ายคลิปแล้วกันนะเพราะว่าคลิปนี้ก็อิ่มแล้วครับผมได้แบบว่า คือแบบพูดว่าไงอะ ได้เซตเอ่อนี้อิ่มๆเลยอะเขาเรียกว่าอะไรอะเซต เซตอะไรวะ เออเซต ผมยิงอันนี้อิ่มๆไปอ่ะเออ Devil กูติดอ่างทำไมเนี่ยทุกคนมาจังหวะนี้ก็มาซะหน่อยนึงกับปืนเอ่อเรียกว่าซามูไรแล้วกันนะครับทุกคน มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับเมื่อคนในเซิร์ฟเจอซามูไรเราเข้าไป แมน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 ไอ้เฮียแม็กหมดยิงอย่างหล่อเลยแม็กหมด
ใครท้าทายอำนาจมืดกูหวัดลงทุกคน ใครท้าทายอำนาจมืดกูหวัดลงทุกคน
ตาย Devil ไม่อยากยิงไม่อยาก Devil อันนี้ผมยิงธรรมดานะครับผมสเกตอยู่ ผมจะวิ่ง Devil ผมพยายามพยายามหนี Devil มึงก็ตอนหลังกูด้วย Devil ไอ้เหี้ยไม่อยากยิงเฮ้ย บอกไม่อยากยิง Devil ทุกคนนะอันนี้ผมไม่อยากยิงมันเป็นดราม่านะเพราะว่าอันนี้ผมเซ็ตของโกงไงแต่ถ้าผมเล่นเป็นปกติผมผมหันไปสวนแล้วเออนะเพราะแล้วผมผมจะยิงธรรมดาพอนะครับทุกคนถือว่าเป็นการลอง damage นะครับ <laughs> วิแรงจริงแรงจริงเมื่อกี้ใช่ไหมถ้าผมไม่จุกหนีก็หมดนะครับอันนี้ผมไม่ได้โอยตัวเองไม่เก่งนะของมันแรงครับเพราะแล้วคือสะสมครับปืนนี้เถอะ เอ็ม เค Samurai โคตรพ่อโคตรแม่แรง damage ห้า ห้าแสนอะ damage แบบวัวตายควายล้มอ่ะทุกคน นะครับ เนี่ยมึงตามกูมาเนี่ยกูไม่อยากยิงเลยเนี่ยฮัลโหล กูไม่อยากยิงเลยเนี่ยฮัลโหล กูไม่อยากยิงพวกมึงเลย <laughs> ผมไม่ได้กลัวนะแต่คือผมเล่นของโกงไงนะครับทุกคนเล่นของโกง มันหิวมันหิวว่ามันตามผมไม่พักเลยทุกคน นี่แตก อยู่ไม่สุขครับอยู่ไม่สุขครับจุครับนี่ มาจ้าผมมาจ้าผมมาจ้าผมผมวิ่งวิ่งพันอ่ะนะวิ่งวิ่งแบบไม่ให้ใครเห็นนะครับ โอ้ยแตก เรียบร้อยเฮ้ยอยู่ข้างหลัง ก็ <laughs> เว้ยเอ้ย จนได้ครับจนได้ก็เออถือว่าถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่แล้วกันนะครับก็จริงๆจริงๆกูไม่ใช่ว่าถือของขวัญปีใหม่คือกูแตกกูพลาดเมื่อกี้ผมพลาดเองนะครับทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับคงขอจากไปวันนี้คุ้มไหมเลยกูถามจริงไอสัตว์ เอ็ม เค Samurai แตกไอ้เหี้ยแต่ผมได้ Devil มาสองเซตไม่คุ้มว่ะกูว่าไม่คุ้มเพราะว่า เอ็ม เค Samurai เอ้ยผมว่าถือว่าคุ้มนะทุกคนถือว่าชดเชยได้อยู่เพราะว่าผมอ่าไอปืนกระบอกนั้นอ่ะมันใช้ craft หนึ่งเหรียญทองอ่ะประมาณเหรียญทองใช้ไปเอ่อเขาเรียกว่าพันเหรียญใช่ไหมผมรับแค่เหรียญทองนะไม่ได้บัตรทูนะ ซึ่งพันเหรียญเหรียญทองเนี่ยไอ้พันเหรียญทองเนี่ยก็ได้ประมาณเกือบหนึ่งเซตของ Devil พอดีซึ่งผมมีแต่สองเซตก็คุ้มเลยครับนะเพราะแล้วคือผมว่าถือว่าไม่ขาดทุนไอ้มินถือว่าแอดมินจะด่าผมนะถือว่าหายกันไหมโอเคไหมมินเพราะว่าผมได้มาสองเซตถือว่าแลกกับปืนนี้เซตหนึ่งโอเคป่ะเออเพราะว่าถ้าผม Devil แตกไงแอดมินคงไม่ว่าหรอกแต่ที่ผมปืนนี้แตกไงกับ Devil โอเคทุกคนไปละสำหรับคลิปนี้ก็ขอจากไว้วันนี้อย่างที่บอกไปก็สวัสดีปีใหม่ทุกคนย้อนหลังแล้วกันนะครับทุกคนขอบคุณที่ดูจบนะครับไม่น่าห้าวเลยทุกคนไปละเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่ดูจบครับ <laughs> แตกจนได้เฮีย